นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มาคุยถึงเรื่องเวรเรื่องกรรมกันก่อน เรื่องของป้ากี่ ป้ากี่นี่แกมีน้องชายอยู่คนหนึ่งมีอยู่คนเดียวเท่านั้นน่ะแค่นั้นก็ทำให้ชีวิตของแกไม่ปกติสุขแล้ว วันวันหนึ่งเขาก็ทำให้แกกลาดกลุ้มแทบจะตายอยู่แล้ว น้องชายคนนี้ชื่อลุงเก่ง ชื่อเก่งแต่ไม่ได้เก่งสมชื่อเลยไม่ได้เก่งในเรื่องดีๆเก่งในเรื่องทำตัวไม่ค่อยจะดี นั่นก็คือแกชอบลักเล็กขโมยน้อยข้าวของชาวบ้านในหมู่บ้านแล้วก็แม้แต่หมู่บ้านใกล้เคียงแกก็เอาไม่ได้ละเว้นแต่อย่างใด วันๆแกไม่ค่อยได้ทำงานทำการอะไรเป็นโลเป็นพายนะจะปั่นจักรยานไปเรื่อยๆมองโน่นมองนี่สบโอกาสก็จะแวบเข้าบ้านตามริมถนนที่แกมองเห็นอยู่ว่ามันเงียบๆเหมือนจะไม่มีคนอยู่ แกก็ดอดเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินหยิบฉวยของที่แกอยากจะได้เอาติดมือออกมาแล้วก็ปั่นจักรยานกลับบ้าน บ้านที่ปลูกกันอยู่นี่แต่ละบ้านก็ไม่ค่อยจะมิดชิดนะรั้วก็ไม่ค่อยจะดี และบางทีบางบ้านก็ไม่ล้อมรั้วซะด้วยซ้ำตามต่างจังหวัดนี่ต้องเข้าใจท่านผู้ฟังไม่ใช่คนมั่งมีเงินทองก็แค่พอมีพอกินกันไปวันๆเท่านั้น บ้านช่องก็เลยไม่แน่นหนาอะไรมีช่องโหว่ช่องว่างอยู่ตรงนั้นตรงนี้ก็ปีนขึ้นไปได้สบายๆแล้วบางบ้านก็แถมไม่ได้ปิดประตูบ้านซะด้วยซ้ำ ขึ้นทางบันไดก็ยังได้ไม่ต้องปีนป่ายให้เมื่อย มันสะดวกแก่การลักขโมยเป็นอย่างยิ่ง ลุงเก่งแกไม่ได้เอาข้าวของชิ้นใหญ่โตอะไรพวกโทรทัศน์พัดลมแกไม่เอา แกจะหยิบเฉพาะของที่เอาใส่กระเป๋าได้พวกนาฬิกาข้อมือนาฬิกาปลุกนาฬิกาพก แหวนสร้อยเครื่องประดับต่างๆที่สวยๆงามๆบางทีก็หยิบพระเครื่องมาด้วยถ้าแกเจอ แกไม่ได้เอาไปจำหน่ายจ่ายแจกคนอื่นแต่อย่างใดแกได้มาก็จะเอาเก็บไว้ ราวกับว่าเอามาเป็นของที่ระลึกก็เลยมองกันว่าที่แกหยิบฉวยเอามานั้นเพราะแกชอบเป็นการส่วนตัว ไม่ได้เอามาขายแลกเปลี่ยนเป็นเงินทองแล้วเอาเงินทองนั้นไปใช้ซื้อนั่นซื้อนี่อะไรเพราะนั้นไม่ใช่ ชีวิตของแกตลอดมาถึงไม่มีเงินทองแกก็ไม่ต้องใช้มันอยู่แล้ว ไม่ต้องซื้อกินซื้ออยู่เพราะว่าแกมีพี่สาวก็คือป้ากี ที่ทั้งรักทั้งเป็นห่วงน้องชายคนนี้ซะยิ่งกว่าตัวเอง ลุงเก่งบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้ออยู่บ้านป้ากี บ้านป้ากี่ก็คือบ้านของพ่อแม่ที่ยกให้หลังไม่ใหญ่ แต่ว่าปลูกสร้างแน่นหนาเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง ก่อนนั้นเสาเรือนเป็นไม้ตอนหลังเปลี่ยนมาเป็นเสาปูนเพราะว่าปลวกมันกินมันแทะเสากินซะบ้านเกือบล้ม ป้ากี่ก็เลยต้องเสียเงินทำมันใหม่ ป้ากี่อยู่กับครอบครัวของแกเองแล้วก็มีลุงเก่งอยู่ร่วมชายคาด้วย ลุงเก่งแกไม่มีเมียแกอยู่ตัวคนเดียวมาตลอดตั้งแต่ไหนแต่ไร แล้วก็ไม่เคยไปอยู่ที่อื่นนอกจากบ้านหลังนี้หลังเดียวเท่านั้น แกเป็นคนตัวเล็กผอมๆดำๆผมตัดสั้นตลอด คนตัดผมให้ก็ไม่ใช่ใครก็คือป้ากี่นั่นแหละถือเป็นช่างประจำตัว เครื่องมือตัดผมมี3ชิ้นมีกรรไกรมีดโกนแล้วก็หวี ตัดจนชำนาญเพราะว่าตัดให้น้องชายคนนี้มานานมากแล้วตัดอยู่ทรงเดียวก็คือทรงหัวเกรียนเนี่ยแหละ ลุงเก่งก็ไม่ได้ว่าอะไรจะสั้นจะยาวพี่สาวตัดให้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ เวลาที่หนวดเครายาวรุงรังบางทีป้ากี่ก็โกนให้น้องแต่บางทีลุงเก่งก็จัดการเองเอากรรไกรตัด ไม่ว่าใครก็พูดกันว่าป้ากี่น่ารักน้องชายคนนี้มากเหลือเกิน คำสั่งเสียของพ่อแม่ก่อนตายได้กำชับให้ป้ากี่ดูแลน้องให้ดีและป้ากี่ก็รับปากกับพ่อแม่เอาไว้แล้ว แกก็รักษาคำพูดไม่ละเลยน้องเป็นอันขาด พ่อแม่ตายเมื่อตอนที่ลุงเก่งอายุ18ปีตอนนั้นป้ากี่อายุ27ยังไม่ได้แต่งงาน พ่อกับแม่ตายปีเดียวกันเลยพ่อตายก่อนตายตอนต้นปี หลังปีใหม่ได้ไม่นานแต่แม่ตายทีหลังปลายปี ก่อนเทศกาลปีใหม่จะเดินทางมาถึง หลังจากพ่อแม่เสียไปแล้วป้ากี่ถึงได้แต่งงาน ความจริงป้ากี่มีคู่หมายอยู่ก่อนแล้ว ก็ตั้งใจกันว่าจะแต่งในหน้าแล้งปีนั้นแต่พ่อก็มาตายก็เลยต้องหยุดชะงักเลื่อนออกไปก่อน พอคิดว่าจะแต่งช่วงปลายปีแม่ก็ล้มเจ็บแล้วก็มาสิ้นลมก่อนปีใหม่ ก็ทำให้เลื่อนกันเรื่อยมาปีต่อมาถึงได้แต่งงานกัน แต่งงานแล้วเจ้าบ่าวของป้ากี่ก็มาอยู่ที่บ้านทีแรกก็อยู่กัน3คน ต่อมาป้ากี่ก็มีลูกอีก3คนก็เลยเป็น6คนอยู่บ้านเดียวกัน สามีของป้ากี่ก็คือลุงป๋อง แกก็เป็นคนดีไม่ได้ว่าอะไรเมียที่เป็นห่วงเป็นใยน้องชายยิ่งกว่าห่วงผัวหรือแม้แต่ลูกๆก็รู้อยู่แล้วว่าพ่อแม่สั่งเสียเอาไว้และโดยความเป็นจริงตัวลุงเก่งเองก็ไม่ใช่คนที่จะสนใจตัวเองมากนัก ชาวบ้านก็รู้พูดกันว่าลุงเก่งแกเป็นคนไม่เต็มเต็งเป็นคนไม่เต็มบาทขาดไปสลึงไม่ค่อยจะรู้อะไรผิดอะไรถูกมากนัก ก็เลยมักจะทำในสิ่งที่ก่อความเดือดร้อนใจให้ป้ากี่อยู่ร่ำไป เวลาลุงเก่งไปหยิบฉวยของใครมาแล้วเจ้าของเขาเห็นหรือว่าเขารู้ จะเอาเรื่องเอาราวให้ถึงตำรวจป้ากีก็ต้องเที่ยวไปยกมือไหว้กราบกรานขอร้องเขาว่าอย่าถือสาคนอย่างลุงเก่งเลย ยกโทษให้มันด้วยเหอะโดยป้ากีจะหาของไปคืนเขา แต่บางทีก็จะต้องชดใช้เงินทองให้เขาไปเพราะว่าหาของกลางไม่เจอ แต่ก็จะคาดคั้นถามน้องชายก่อนว่าเอาของเข้ามาหรือเปล่าแล้วเอาไปเก็บไว้ที่ไหน บางทีลุงเก่งก็จำไม่ได้ว่าเอาไปเก็บซ่อนไว้ที่ไหนหรือว่ามันตกหายระหว่างทาง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วแกจะเก็บงำเอาไว้อย่างดี แกมีที่เก็บของแกแต่ที่เก็บของแกบางทีก็ย้ายไปที่อื่นเพราะว่าป้ากี่ค้นแล้วเจอทุกที ที่เก็บซ่อนของที่ขโมยมาก็คือในห้องที่แกนอนซึ่งมันก็ไม่เชิงเป็นห้องเพราะว่ามีข้างขวาเพียง3ด้านไม่ได้กว้างใหญ่ เป็นห้องไม้เล็กๆที่เปิดโล่งมีตู้เสื้อผ้าไม้เก่าๆอยู่ใบหนึ่ง ใส่เสื้อผ้าดีๆของลุงเก่งตั้งอยู่ทาง แถบซ้ายมือแล้วก็มีหีบไม้อีกใบ เป็นของพ่อที่ลุงเก่งชอบมันมากตั้งเอาไว้หัวนอนเลย ในหีบไม้ใบนี้แหละมักจะเป็นที่เก็บซ่อนข้าวของซึ่งแกไปฉกไปฉวยเข้ามา ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะบ่นว่ามันเป็นเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้มีน้องชายอย่างนี้ไปทำเวรทำกรรมอะไรเอาไว้ตั้งแต่ชาติไหนปางไหน แต่นั่นไม่ใช่ป้ากีป้ากีไม่เคยบ่นไม่เคยว่าแกก้มหน้าก้มตาช่วยเหลือน้องชายไปเงียบๆและแกไม่เคยว่าน้องแกปัญญาอ่อนไม่เต็มบาทไม่เคยเลยที่คำพูดแบบนี้หรือทำนองนี้จะหลุดออกมาจากปากของแก แต่แกจะสั่งสอนน้องชายอยู่ตลอดว่าอย่าไปทำอย่างนั้นอย่าไปทำอย่างนี้อย่าไปลักขโมยของเขา ไปเอามาทำไมมันไม่ใช่ของเราไปเอาของเขามามันก็มีความผิดเขาจะเอาติดคุกติดตารางเอาถ้าติดคุกก็ไม่ได้อยู่บ้านเรานะต้องไปนอนในคุก ซึ่งตลอดมาลุงเก่งก็ยังไม่เคยเข้าไปนอนในตารางสักที เจ้าทรัพย์เขาเห็นว่าเป็นคนบ้าๆบอๆได้ของคืนแล้วเขาก็ไม่เอาความ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งลุงเก่งไปขโมยของที่ร้านค้าแม่ค้าคนนี้ไม่ชอบลุงเก่งมานานแล้วเพราะโดนหยิบฉวยไปบ่อย แต่จับไม่ได้คาหนังคาเขามันเป็นของกิน ลุงเก่งก็ไม่ได้เอาเก็บไว้ให้เหลือเป็นหลักฐานแกก็กินมันซะหมดแล้วก็ไม่เหลืออะไร เย็นวันหนึ่งแกเข้าไปร้านนี้อีกแล้วโดนจับได้ไปหยิบขนมปังเข้ามาห่อหนึ่ง เจ้าของร้านชื่อลุงเป๋ขาแกไม่ค่อยดีข้างหนึ่งแกจ้องมานานแล้วจะเอาลุงเก่งให้ได้ แกจับได้เห็นเห็นเลยก็เลยโดนตำรวจจับเอาไปขัง ป้ากี่ร้อนใจมากขอร้องลุงเป๋ให้ยกโทษจะชดใช้ค่าของให้แต่ลุงเป๋ก็ไม่ยอมลักของต้องติดคุก ป้ากี่ก็หาเงินหาทองไปเสียแต่มันก็ติดเสาร์อาทิตย์ พอดีเลยลุงเก่งก็เลยต้องอยู่ในห้องขังไปก่อน พอค่ำลุงเก่งอยากจะกลับบ้านอยากจะออกจากห้องขังคิดถึงบ้านก็ร้องห่มร้องไห้เหมือนเด็กๆร้องไห้โฮโฮโฮอยากจะกลับบ้าน แกร้องไห้กระวนกระวาย ไม่ต่างกับเด็กที่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราว นอนอยู่ในกรง2 คืนพอได้ออกมากลัวตำรวจมากลุงเป๋ก็ขู่ว่าทะลักอีกจะเอาให้ตำรวจไปขังอีก แกกลัวที่สุดกลัวไม่ได้นอนบ้านแกคิดถึงบ้านแกอยากนอนบ้าน ลุงเก่งเนี่ยเริ่มนิสัยไม่ดีเมื่ออายุราว25 ปีเพราะว่าสมองโดนกระทบกระเทือนรุนแรง ช่วงก่อนนั้นแกก็อยากจะมีมอเตอร์ไซค์แต่ติดขัดไม่มีเงินแถมไม่มีงานทำด้วย อายุตั้งเบญจเพสแล้วแต่ไม่เคยทำงานให้เป็นเรื่องเป็นราวเลย ตลอดมาก็ได้แต่ช่วยพี่สาวพี่เขยทำงานในสวนบ้างในท้องนาบ้างในไร่พริกไร่ผักไปตามเรื่อง แกจะไปไหนก็ปั่นจักรยานปั่นไปอย่างเร็วเลย ขนาดว่าเป็นหนุ่มแล้วแต่แกก็ยังทำตัวเหมือนกับเด็กๆเพื่อนๆรุ่นราวคราวเดียวกันเขามีเมียกันแล้ว แต่แกก็ยังไม่นึกรักสาวคนไหนแล้วก็ถึงไปนึกรักนึกชอบไปเกี้ยวพาราสีเข้าสาวเจ้าก็คงไม่สนใจหรอก เพราะหน้าตาไม่ค่อยดีตัวเล็กผิวก็ดำดำ อีกทั้งนิสัยใจคอก็ยังดูไม่เป็นผู้ใหญ่เลย แต่แล้ววันหนึ่งมีสาวคนหนึ่งชอบเขาแต่สาวคนนั้นนั้นหน้าตาขี้เหร่มากเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เมื่อหล่อนยิ้มให้เขาก็ยิ้มตอบคนแถวบ้านเขาก็หัวเราะขำกัน ด้วยความอยากจะมีรถเครื่องกับเขาแกก็ปั่นจักรยานไปก็จะส่งเสียงไปด้วยนั่นก็คือเสียงเครื่องรถของแกแหละ ทำเป็นว่านี่แหละมอเตอร์ไซค์เวลาเร่งเครื่องก็ส่งเสียงบุ้มบุ้มบุ้มแล้วก็ปั่นเต็มเหยียดเลย คนเขาก็หัวเราะกันแม้แต่สาวขี้เหร่คนนั้นก็ยังหัวเราะ ขนาดว่ายังไม่ได้เป็นอะไรคนเขาก็ว่าไอ้นี่มันเพี้ยนแล้ว อยากหัวเราะก็หัวเราะไปไม่สนใจก็ยังทำอย่างนั้นอยู่ แต่จริงๆแล้วก็มีอายอยู่บ้างเพราะได้เล่าให้พี่สาวฟังว่าชาวบ้านก็หัวเราะกัน ป้าก็นึกสงสารน้องชายก็บอกน้องอีกหน่อยก็มีเองแหละไปหางานทำก็จะมีเงินซื้อมัน ปั่นไปปั่นมาวันหนึ่งก็ชนหมารถเสียหลักพุ่งเข้ามาในป่าข้างทาง หัวไปกระแทกเข้ากับไอ้ต้นมะม่วงข้างถนนสลบเหมือดแน่นิ่งไป 2-3 วัน ฟื้นขึ้นมาอีกทีมึนๆงงๆจำอะไรไม่ค่อยจะได้ พี่สาวก็ นึกว่าอีกไม่นานน้องชายคงจะเป็นปกติแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นซะแล้วกลายเป็นประสาทเสียตั้งแต่นั้นมา บางคนก็เลยเรียกไอ้บ้า เวลาลักของใครชาวบ้านเขาก็จะมักพูดว่ามันบ้าอย่าไปถือสามันเลย มีคนพูดกันว่าที่ลุงเก่งเที่ยวลักของเขา คงเพราะอยากมีอย่างคนอื่นเขาบ้างเพราะว่าครอบครัวนี้ไม่ใช่จะมีเงินทอง ตั้งแต่ครั้งพ่อแม่ก็ไม่มีปู่ย่าตายายก็ยากจน แต่ก็ยังดีมีที่ดินเอาไว้ทำสวนทำนาทำไร่ก็ไม่อดไม่อยากมีกินตลอด แต่เรื่องเงินทองนั้นก็มีแค่พอใช้ไปเท่านั้นเอง ชาวบ้านบางคนก็พูดว่าถ้าขายนาขายไร่ไปครอบครัวนี้ก็จะมีเงิน แต่จะขายได้ยังไงอ่ะมันเป็นที่ทำมาหากิน บางคนก็บอกว่าถ้าไม่มีลุงเก่งนี่ป้ากี่คงจะสบายมากกว่านี้เงินทองก็คงจะเหลือเก็บไว้ให้ลูกเต้าเรียนหนังสือกันสบายๆ เพราะต้องเสียไปกับพฤติกรรมแย่ๆของลุงเก่งไม่ใช่น้อย ป้าก็เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เหมือนกันว่าจะทำยังไงได้ก็เขาเป็นน้อง แล้วมีอยู่วันก็พูดออกมาว่าถึงยังไงก็จะต้องอยู่กันไปดูแลกันไปจนกว่าจะตายจากกันนั่นแหละ เวรกรรมจริงๆนะป้ากี่ คุณนิคมนี่ทำงานธนาคาร อยู่ที่ธนาคารแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เดือนหนึ่งก็จะกลับไปเยี่ยมแม่ที่ต่างจังหวัด แม่ของคุณนิคมชื่อแม่กลิ่น พ่อชื่อพ่อพร แกเป็นคนโต มีพี่น้อง7 คนนะมีน้องสาว3น้องชายอีก3น้องสาว2 คนที่ปลูกบ้านอยู่ใกล้กับพ่อกับแม่นี่ต่างก็มีครอบครัวกันหมดแล้ว ในบรรดาพี่น้อง คุณนิคมผู้เล่าเรื่องเนี้ย เล่าว่า มีหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดหนึ่งรักและเอ็นดูก็รับคุณนิคมเป็นลูกบุญธรรม พ่อน่ะขี่3 ล้อ แม่หาบตาลตโนดขาย รับจ้างรดน้ำผักทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ เวลาเทศกาลต่างๆหลวงพ่อก็จะให้คุณนิคมขี่จักรยานเอาขนมแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งไปให้ที่บ้านอยู่บ่อยครั้ง ช่วงที่เรียนอยู่แถวบ้าน ต่อมาคุณนิคมเรียนจบมีงานทำ คุณนิคมก็แต่งงาน เงินเดือนก็จะแบ่งให้แม่แบ่งให้ภรรยา ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ใช้ส่วนตัวเล็กน้อย เงินเดือนช่วงนั้นก็ไม่ได้มากมาย แต่ภรรยาก็มีเงินเดือนเช่นกันเขาเป็นพยาบาล คุณนิคมเนี่ยรักแม่มาก แม่ชอบสูบบุหรี่ใบจากพ่อก็สูบด้วย ไม่มีเงินพอจะซื้อบุหรี่ก้นกรองมาสูบก็เลยสูบใบจากกัน คุณนิคมก็มักจะบอกแม่ว่าเลิกสูบเถอะบอกพ่อให้เลิกสูบด้วย แต่พ่อก็ย้อนว่ามึงเลิกก่อนเถอะมันเปลือง กูน่ะซื้อยาเส้นห่อหนึ่งกับใบจากถูกๆก็สูบได้ตั้งหลายวัน คุณนิคมก็เลยไม่พูดเรื่องนี้อีกเพราะตัวคุณนิคมก็สูบเหมือนกัน เวลาคุณนิคมกลับมาเยี่ยมบ้านก็มักจะมาวันเสาร์ตอนเย็นกลับวันอาทิตย์ตอนบ่าย ช่วงเงินเดือนออกคุณนิคมจะมาทุกเดือน ภรรยาไม่ได้มาด้วยเพราะว่าเธอกินยากอยู่ยาก ติดหรูว่างั้น คุณนิคมมักจะมานั่งสูบบุหรี่ที่ระเบียงหน้าบ้านนั่งชมดาวชมเดือนอย่างสบายที่ได้กลับมาเห็นหน้าพ่อกับแม่ มากินน้ำพริกกะปิชะอมทอด นะ แกงป่าฝีมือแม่เนี่ยมันช่างอบอุ่นเหลือเกิน ขณะที่คุณนิคมสูบบุหรี่เพลินๆแม่กลิ่นก็มาสะกิดไอ้ทิศแบ่งแม่สักมวนสิ แม่เองนี่ไม่เคยแบ่งพ่อกับแม่มั่งเลยนะ โธ่แม่ ผมกลัวบาปไอ้เรื่องบุหรี่หรือเหล้าเนี่ยผมไม่กล้าซื้อให้พ่อแม่กินหรอก เดี๋ยวลูกจะบาปนะแม่เอออย่าพูดมากอะ แม่ได้กลิ่นนะมันหอมชื่นใจคุณนิคมก็ต้องจุดบุหรี่ให้แม่กลิ่น คุณนิคมมองแม่ด้วยความรัก ส่วนพ่อพรก็ไปสุมไฟไล่ยุงให้วัวอยู่ พอตี 5พ่อพรก็จะออกไปขี่สามล้อรับจ้าง คุณนิคมก็คิดสะท้อนในอก ผมพ่อนี่งอกเกือบหมดหัวแล้ว สมัยก่อน ต้องขึ้นตาลเคี่ยวน้ำตาล พ่อทำงานหนักมาตลอด แต่พ่อไม่ค่อยรักคุณนิคมเท่าไหร่ ทั้งที่คุณนิคมเป็นลูกคนเดียวที่เหมือนกับพ่อ คุณนิคมเคยลงไปคุยกับพ่อบอกพ่อครับ พ่อเลิกขี่สามล้อเถอะเดี๋ยวผมจะซื้อข้าวซื้อเครื่องครัวเอาไว้ให้ แล้วก็จะให้เงินพ่อเอาไว้ซื้อโอเลี้ยงยกล้อที่พ่อชอบอะ แล้วก็ซื้อของอย่างอื่นได้อีกนะเดี๋ยวผมจะใช้เงินส่วนตัวให้ประหยัด ถ้าพ่อเลิกขับสามล้อเนี่ย ถ้าเลิกได้นะ ผมจะเลิกสูบบุหรี่เลิกกินเหล้า เข้าสังคมกับเพื่อนจะไปเฉพาะที่จำเป็นนะพ่อ แหมไอ้อภิชาตบุตรมึงไม่ต้องมาห่วงกูหรอก กูมีแรงกูก็ทำงานของกูต่อไป กูหาเงินด้วยตัวกูเองกูสบายใจ ถ้ากูทำไม่ไหวนี่กูหยุดเอง คุณนิคมก็อ่อนใจเดินขึ้นบ้านไป แม่กลิ่นก็ปูที่นอนกลางมุ้งให้คุณนิคม ไอ้ทิดเอ้ย อาบน้ำแปรงฟันนอนเถอะ พรุ่งนี้เช้าแม่จะชูฉี่ปลาหมอไทย บ้านปานนั้นน่ะเขาไป ลงตาข่ายมาแบ่งให้แม่หม้อแกงหนึ่ง เดี๋ยวตื่นมาช่วยแม่ขูดมะพร้าวนะ คุณนิคมก็นึกสงสารแม่ขึ้นมา แม่ละขูดมะพร้าวเดี๋ยวผมทำปลาเองไม่อยากให้แม่ฆ่าปลาเดี๋ยวผมทำเองนะแม่ เสร็จแล้วน้ำพริกอ่ะเดี๋ยวผมก็จะตำให้นะแม่นะ ตามใจแม่ก็ยิ้มภูมิใจที่มีลูกรักแล้วก็เอาใจแม่คุณนิคมบอกว่าทำงานอีกสักปีก็จะมาทำบ้านให้ ทำให้แม่ใหม่ ซ่อมแซมทำห้องน้ำใหม่แล้วก็จะซื้อทีวีเครื่องใหม่ เคยให้เงินแม่ไปซื้อ แต่แม่นะห่วงน้องๆกับหลานบางคน กลัวจะ ไม่มีสตังค์พอให้น้อง ก็เลยไม่ซื้อ คุณนิคมก็เลยคิดว่ารออีกสักหน่อยเดี๋ยวจะซื้อมาให้เอง เมื่อถึงเวลาที่คุณนิคมมีเงินมีทองมากขึ้น ก็ดาวรถเก๋งมาไว้ขับไปทำงานแต่เวลากลับบ้านคุณนิคมก็จะไปขึ้นรถที่สายใต้กลับบ้าน ถ้าเอารถไปเองเนี่ยมันจะต้องเสียค่าน้ำมันมากพอสมควร แต่ว่าสิ้นเดือนเนี้ยคุณนิคมกะว่าจะขับไปเอง นะ เพราะว่าซื้อทีวีเครื่องใหญ่ไปให้พ่อกับแม่ เมื่อซื้อทีวีแล้วคุณนิคมก็รอว่าจะถึงวันเสาร์เมื่อไหร่อดใจอีกสัก2 วัน อยากเห็นรอยยิ้มของแม่กลิ่นมาก วันพฤหัสคุณนิคมเข้านอนก็รู้สึกเหงาเหงาชอบกล ภรรยาน่ะไปเข้าเวรกลางคืน พอหลับไป ตอนดึกนั้น คุณนิคมก็ฝันร้ายฝันว่าแม่กลิ่นตกน้ำกระแสน้ำนั้นเชี่ยวกราก คุณนิคมช่วยแม่ไม่ได้แม่จมหายไป คุณนิคมก็ร้องเรียกแม่แม่ตื่นขึ้นมาใจสั่นไปหมดไม่สบายใจเลยนอนไม่หลับ เลยซื้อของมาตักบาตรแต่เช้า ใส่บาตรให้พระคุ้มครองแม่ด้วย เสร็จแล้วก็ไปทำงาน เช้าวันศุกร์ ที่บ้านแม่กลิ่น พ่อพรกลับจากขี่สามล้อตอนบ่ายเห็นแม่กลิ่นเอาเสื้อลูกไม้สีขาวที่คุณนิคมซื้อให้ มาใส่ทาแป้งหน้าขาวเลยผมเผ้าเกล้ามวยดูเรียบร้อยนุ่งผ้านุ่งสีน้ำเงิน นี่แม่กลิ่น แต่งตัวสวยแต่หัววันเนี่ยจะไปเที่ยวงานวัดไปดูลิเกนึไง บ้าเหอะเกินไปหรือเปล่าวะ แม่กลิ่น พ่อพรก็พูดหยอกพูดยาว ใครว่าข้าบ้าเหอะข้าอยากสวยบ้างสิ อีมนที่ร้านเสริมสวยมันบอกว่าเรานะมีลูกเป็นถึงนายธนาคารก็ควรจะแต่งตัวให้มันสมฐานะลูกหน่อย มันก็เลยเกล้าผมให้ข้ามันเอาแค่50นะแหมมันถูกใจข้าจริงๆ โอ้โห เข้าร้านเสริมสวยเลยเหรอ แล้วนี่หุงข้าวหุงปลาหรือยังนะข้าหิวนะ หุงตั้งแต่เที่ยงแล้ว ทำคั่วกลิ้งแกงจืดไว้ แต่ว่า ข้าอยากจะกินไข่เจียวอย่างเดียว แม่กลิ่นก็จัดสำรับกับข้าวยกมาให้พ่อพรกินมื้อเย็นตั้งแต่บ่าย 4:30 นะ อ้าว มากินตอนนี้เลยหิวก็มากินเลย เอ็งก็กินพร้อมกันเลยสิ เราไม่ค่อยได้กินพร้อมกันนะนอกจากไอ้ทิศมันมา วันนี้ข้าจะกินข้าวกับคนสวยซะหน่อย <laughs> พ่อพรหัวเราะชอบใจ แม่กลิ่นกินข้าวกับไข่เจียวอย่างเดียว แต่ที่น่าแปลกใจคือบางคำที่แม่กลิ่น จะตักใส่ปากนี่กลับไม่เข้าปากแม่กลิ่นตักเลยปากเฉไปตรงบ่าอยู่ 2-3 ยกจนพ่อพรดุเอานี่เองเป็นอะไรนะแม่กลิ่นกินข้าวประสาอะไรกินไม่เข้าปาก ตักสาดไปข้างหลัง ดีนะเป็นไข่เจียวว่าถ้าเป็นแกงนี่เสื้อเปื้อนกันหมดพอดี นั่นที่ข้าก็แปลกใจมันเหมือนกับมีคนมาปัดมือข้าไปอย่างนั้นอ่ะ ไม่เอาอะไม่กงไม่กินแล้ว พอพ่อพรกินข้าวเสร็จแม่กลิ่นก็บอกว่า เดี๋ยวมวนยาให้ข้าสูบสักมวนสิแหมนี่เองบังอาจใช้ผัวเลยเหรอ ตั้งแต่อยู่กันมาข้าไม่เคยใช้แกเลย วันนี้ทำให้ข้าสักวันจะเป็นไรไป พ่อพรก็ตามใจ พอทุ่มหนึ่งแม่กลิ่นก็ไปงานวัด ที่ว่าน่ะจองที่เอาเสื่อปูหน้าโรงลิเก ในงานเขามีหนังกลางแปลงมีวงดนตรี ดูลิเกจบแม่กลิ่นก็จะเดินกลับบ้านพร้อมกับเพื่อนบ้าน ปรากฏว่าไปเจอกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะกัน ไอ้เจ้าเปียชักปืนออกมาจะยิงเด็กผู้ชายที่ล้มอยู่เป็นเด็กวัยรุ่นนั่นแหละ แม่กลิ่นแกก็ถลันไปคร่อมร่างเด็กคนนั้นไว้เพราะว่าเป็น ลูกคนรู้จักกัน เป็นขณะเดียวกันกับที่ไอ้เปียลั่นไกพอดี กระสุนลั่นเข้าร่างของแม่กลิ่นเข้าชายโครงทะลุข้างซ้ายตัดขั้วหัวใจตายคาที่ ผู้คนแตกตื่นเพื่อนบ้านรีบวิ่งมาบอกพ่อพรแล้วก็ลูกสาวที่เพิ่งคลอดลูก ทุกคนก็ต่างเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมาก ไอ้เปียมือปืนอาศัยช่วงชุลมุนหนีไป ลูกเขยเดินทางแต่เช้ามืดไปบอกข่าวร้ายให้คุณนิคมรับรู้ คุณนิคมถึงกระสุดไม่มีแรงขับรถต้องให้น้องเขยขับแทน เมื่อไปถึงงานก็เกือบ 5 โมงเย็น เพราะก็เขารอคุณนิคมจะมาถึงรถน้ำศพเมื่อรถน้ำศพเสร็จคุณนิคมมาเปิดดูแผลที่ถูกยิงก็สุดแสนที่จะแค้นแล้วก็สงสารแม่ ถึงเวลาที่จะมัดตราสัง คุณนิคมก็ไม่ให้สัปเหร่อมัด เอาแค่เอาดอกบัวธูปเทียนใส่มือแม่ที่แข็งแล้ว เอามือขึ้นจับนิ้วประนมขัดนิ้วเข้าหากันแค่พออยู่ คุณนิคมก็บอกว่า แม่ไปไหนก็ไปเถอะตามใจชอบเลยจะไม่มัดแม่ไว้ ถ้าแม่แค้นก็ตามไปยิงมันเลยเสร็จแล้วคุณนิคมก็เอาปืนใส่ในโลง จนถึงวันเผาถึงได้เอาปืนออกจากโลง นี่คือเรื่องที่คุณนิคมไม่เคยลืมแล้วก็เสียใจที่สุดที่แม่ไม่ได้ดูทีวีเครื่องใหม่ ถึงพ่อพรจะได้ดู ก็คงไม่มีความสุข แกถีบสามล้อไม่ไหวแล้ว คุณนิคมก็ส่งเสียตลอด ปัจจุบันพ่อเสียไปแล้วด้วยวัย 91 ปี ส่วนเจ้าเปียมือปืนปัจจุบันพ้นโทษ แล้วก็มากราบขอขมาคุณนิคมในงานศพพ่อพร คุณนิคมก็ให้อภัย จะได้หมดเวรหมดกรรมกันเพียงเท่านี้ ด้วยจิตใจที่แสนดีของแม่กลิ่น ถึงต้องตายแทนเด็ก น่าสงสารจริงๆครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับ